สวัสดีครับ วันนี้จะพามา ยึดชั้นวาง ติดผนังนะครับ ตัวนี้เรา DIY ตัวนี้เราจะยึดแบบเข้ามุม ตัวนี้ยึดไปแล้วหนึ่ง จากตัวฉากที่ซื้อมาจากร้าน20นะครับ มันได้4อัน ตัวนี้เหลือ2อัน ก็เลยว่าจะเข้ามุมตรงนี้ โดยใช้คานตัวนี้รับน้ำหนัก เพราะตัวนี้เป็นชิ้นใหญ่นะครับ
แอลลี่มานี่มา
นี่ทำคนเดียวก็จะลำบากหน่อย แล้วก็หาระดับ เอาระดับวางระดับด้วย